สวัสดีครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วเนาะ EP นี้ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับการสร้างคอมมิชชั่นของนายหน้าอสังหานะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ ในคอมมิชชั่นเนี่ยผมต้องแจ้งเลยว่ามันจะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันในการสร้างคอมมิชชั่นนะครับที่เราจะได้นะครับ อย่างแรกก็คือการสร้างคอมมิชชั่นจากการปล่อยเช่า นะครับ และอย่างที่ 2 คือการสร้างคอมมิชชั่นจากการขาย นะครับ ยกตัวอย่าง สมมุติผมเอา คอนโดนะครับคอนโด 1 ห้อง คอนโดเนี้ยราคาค่าเช่านะครับคอนโดนี้ราคาค่าเช่าอยู่ที่เดือนละ 10,000 บาทนะครับ และผมต้องการที่จะ ปล่อยเช่านะครับสัญญา 1 ปี คำถามคือคอมมิชชั่นได้เท่าไหร่ ดูที่หน้าจอนะครับคอมมิชชั่นคุณจะได้เท่าไหร่ คอมมิชชั่นของคุณนะครับก็จะได้คือ 1 เดือนก็คือ 10,000 บาทนะครับ เยอะไหม เยอะนะแล้วยากไหมผมว่าไม่ยากนะครับ แล้วถ้าสัญญา 2 ปีล่ะคุณได้เท่าไหร่สัญญา 2 ปี คอมมิชชั่น 1 เดือนครึ่งนะครับก็คือ 10,000 บวกอีก 5,000 บาทก็คือ 15,000 บาทนั่นเอง และสัญญา 3 ปีก็คือสร้างคอมมิชชั่นถึง 2 เดือนเลยนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังปล่อยเช่าบ้านนะครับแล้วค่าเช่าบ้านหลังนั้นราคา 40,000 บาทต่อเดือนเนี่ยแล้วทำสัญญา 3 ปีเนี่ยคอมมิชชั่น 80,000 เลยนะ ครั้งเดียวนี่โอ้โห กินบุฟเฟ่ได้ถล่มทลายเลยนะครับถูกต้องไหม เยอะไหมครับจากการปล่อยเช่าเยอะใช่ไหมครับทีนี้เราไปดูเรื่องของ ไม่ใช่เรื่องของทีนี้เราไปดูคอมมิชชั่นอีกอันหนึ่งก็คือจากการขายนะครับ คอมมิชชั่นจากการขายเนี่ยเราได้เท่าไหร่เอ่ย นี่ผมกดให้ดูแล้วเนี่ย 3% นะครับจากราคาซื้อขายมันคืออะไร 3% จากราคาซื้อขาย นะครับ ยกตัวอย่างคอนโดห้องเมื่อกี้เลยปล่อยเช่าที่ 10,000 บาทถูกต้องไหมสมมุติว่าเขาขายอยู่ที่ห้องนั้นนะขายที่ 2 ล้านบาท เอาใหม่ ห้องนั้นเนี่ยประกาศขายอยู่ที่ 2.2 ล้านบาทประกาศขายนะอยู่ที่ 2.2 ล้านบาทแต่มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 2 ล้านคุณคิดว่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะได้เท่าไหร่ นะครับก็คือ 3% จาก 2 ล้านหรือ 2.2 ครับ จาก 2 ล้านนะครับไม่ใช่จาก 2.2 โอเคไหม นะครับเพราะว่าจากราคาซื้อขายจริงๆนะครับเคสนี้เขาบอกคุณได้ไป 60,000 ค่าห้องคือ 60,000 เลยเป็นไงบ้างเยอะไหม ผมว่ามันเยอะมากเลยนะถ้าเดือนหนึ่งปล่อยสัก10 ห้องล่ะ 600,000 เลยนะต่อเดือนนะครับ ระหว่างรอโอนก็ประมาณ เรื่องของการโอนเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 1-2 ถึง 3 เดือนก็มีนะครับ เคสมันอาจจะมีติดปัญหานิดหน่อยในช่วง การ ทำสัญญากู้นะครับออกมา เหมือนตีเช็คกับเหมือนรอแบงก์อนุมัตินะครับ บางคนก็นานนานนานซะผมลืมไปแล้วว่ามีเคสนี้อะไรทำนองนี้นะครับ โอเคในปัจจุบันเนี่ยผมยกตัวอย่างเคสของผมนะครับของผมเนี่ยจะปล่อยเช่านะครับอยู่ที่เดือนหนึ่งประมาณ20ห้องต่อเดือนนะครับแล้วก็มีการขาย เดือนหนึ่งครั้งถึง2เคสถึง2เคสนะครับที่จะได้ไปกรมที่ดินสักครั้งหนึ่ง นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเช่าซะมากกว่า ความแตกต่างระหว่างเช่ากับขายนะครับก็คือเช่าเนี่ยเราสามารถสร้างคอมมิชชั่นได้เลยทันทีภายใน1อาทิตย์หรือ1วันก็มีนะ คือลูกค้าต้องการเข้าอยู่เลยทันที นะแปลว่าลูกค้าต้องจ่ายนะครับสัญญา1ปีนะครับแล้วเราได้คอมมิชชั่นเลยทันทีแต่ขายเนี่ย มันกว่าจะได้คอมมิชชั่นนะครับคือเราต้องรอโอนก่อน ต้องรอออกใบปลอดหนี้นะครับรอแบงค์ ถ้ามันเป็นเงินสดก็ถือว่าไวหน่อยแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นการกู้ธนาคารกันซะมากกว่านะครับ ก็ผมถือว่ามันมีเกมนะครับเป็นเกมเกมหนึ่งที่เราสามารถเลือกได้เราชอบเล่นเกมแนวขายหรือแนวปล่อยเช่านะครับอยู่ที่ตัวเราด้วยอยู่ที่ฐานเงินนะครับหรือว่าของผมจะเรียกว่า เลเวลการเงินของเรานะครับว่าเราสามารถอยู่รอดโดยที่ไม่มีรายได้เลยประมาณเดือนถึง2เดือนได้ไหมถ้าผมสามารถอยู่ได้เนี่ยผมสามารถเล่นเกมขายอย่างเดียวเลยก็ได้โดยที่ไม่ต้องมาเล่นเช่าเลย นะครับหรือ ไม่ได้แล้วถ้าอาทิตย์หน้าไม่มีเงินเข้าไม่ได้แล้ว ผมก็จะเล่น เช่าก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้เงินที่ค่อนข้างไวกว่า โอเคไหม นะครับ สำหรับ EP 2 นะครับเนื้อหาประมาณนี้ไม่เยอะมากและไม่หนักหัวจนเกินไป และใน EP ที่ 3 นะครับผมจะพูดถึงทรัพย์แบบไหนเหมาะกับการปล่อยเช่าบ้างถ้าใครนะครับสนใจที่จะเป็นนายหน้าผมแนะนำให้ดู EP ที่ 3 ต่อเลยนะครับเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานไม่เกิน10นาทีต่อคลิปนะครับและ ข้อมูลที่ผมได้ถ่ายทอดไปเนี่ยจะไม่หนักหัวแน่นอนนะครับเข้าใจง่ายขอบคุณครับ